สวัสดีครับ ผมโต ธินพันธ์นะครับ วันนี้โตมีเรื่องราวดีๆ มาแชร์ให้ทุกคนทราบนะครับ นั่นก็คือโตอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มาบริจาคโลหิตกันนะครับ เขามีบริจาคดวงตา ร่างกาย แล้วก็อวัยวะของคนเราด้วยนะครับ ร่วมกับ กยศ. ร่วมใจปันโลหิต ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับ เขาเข้าสู่ปีที่ 9 แล้วครับ เพื่อถวายพระราชสดุดีสมเด็จพระราชินีพันปีหลวงนะครับ 90 พรรษา 90 ล้านซีซีเลยนะครับทุกคน ทุกคนรู้ไหมครับ เลือดหนึ่งถุงสามารถต่อชีวิตของคนได้เป็นล้านล้านคนเลยนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนอ่ะมาบริจาคกันเยอะๆนะครับ ในวันที่ 9-10 สิงหาคมนี้นะครับ ณ หอประชุมจันทน์ผา มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับ ทุกคนครับ มาบริจาคกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ